เมื่อช่วงเช้าของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายบรรพต จันทรวงษ์ นายอำเภอกระทุ่มแบน พร้อมด้วยนายบัญชาฤทธิศาสตร์ นายกเทศมนตรีคลองมะเดื่อ แขวงทางหลวงสมุทรสาคร อบจ.สมุทรสาคร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบน ได้ลงพื้นที่บริเวณสะพานใกล้เคียงกับหมู่บ้านอิ่มอัมพร ตำบลคลองมะเดื่อ เพื่อดำเนินการแก้ไขระบบระบายน้ำที่ไม่สามารถทำให้น้ำในหมู่บ้านอิ่มอัมพรระบายออกไปได้เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงการทำงานของแขวงทางหลวงสมุทรสาคร ที่ทำการวางท่อลอดผ่านใต้ถนน เพื่อระบายน้ำฝั่งตรงข้าม จึงได้ปิดจุดระบายน้ำตรงนี้เอาไว้ โดยวันนี้เจ้าหน้าที่จึงได้มีการเปิดจุดระบายน้ำออก และขอความร่วมมือไปยังอบจ.สมุทรสาคร นำเครื่องสูบน้ำมาช่วยสูบน้ำที่ขังออกให้ และวางระบบระบายน้ำใหม่ค่ะ ส่วนในหมู่บ้านอิ่มอัมพรตอนนี้ยังมีน้ำท่วมขังเยอะพอสมควรค่ะ โดยทางเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตรงต้นซอยเพื่อสูบน้ำในซอยออกมา โดยทางเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อได้ติดตั้งเครื่องสูบไว้ตรงต้นซอยเพื่อสูบน้ำในซอยออกมาที่ท่อระบายตามแนวถนน ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ระบบระบายน้ำจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เชื่อว่าน้ำในซอยจะลดลงค่ะ
นะวันนี้ก็เลยทางนายกเทศมนตรี เมืองคลองมะเดื่อแล้วก็ผมประสานนายกเทศมนตรีคลองมะเดื่อนะที่ที่พี่น้องประชาชนเขาไปร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบ แล้วก็ ประสานทางแขวง ทางหลวงสมุทรสาคร นะได้มามาดูนะว่าเราจะแก้ปัญหาเร่งรัดในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรวันนี้ เรา ประสานมาแล้วแล้วก็กำลังจะ ขุดนะขุดไอ้เปิดทางน้ำที่เขากั้นปิดไว้อะเพื่อให้น้ำระบายออกมานะคาดว่าวันนี้น่าจะแล้วเสร็จติดท่อประปา ติดท่อประปา ที่เขามีการต้องย้ายย้ายแนวใหม่นะที่มันตรงกับตรง บ่อพักนะฮะก็ก็วันนี้ เรามากันหมดแล้วทั้งแขวงทางหลวงสมุทรสาครแล้วก็ทางเทศบาล นะมาแล้วก็ประปามามาช่วยกันนะก็คิดว่าวันนี้น่าจะน้ำน่าจะสะดวกตอนนี้กำลังประสานอบจเอาเครื่องสูบน้ำนะเครื่องสูบน้ำ พญานาคเนี่ยมามามาสูบน้ำออกไปก่อนนะระหว่างการที่จะเปิดท่อระบายน้ำเนี่ยเนี่ยช่วยช่วยบรรเทาให้กับพี่น้องประชาชนไปก่อนนะคิดว่า น่าจะถ้าไม่ ฝนไม่ตกวันนี้นะหรือตกมาอาจจะได้ช่วยบรรเทาได้เยอะนะวันนี้พี่น้องประชาชนก็สบายใจได้นะพวกเรามาช่วยเต็มที่แล้วนะครับ